โอ้
Thank you, thank you, thank you, thank you very much.
Thank you อะไร
Thank you very much ขอบคุณที่ปรบมือเขาเป็นมหาลัยต่างประเทศไง
นะ
นานาชาตินานาชาติ
ชาติไม่ใช่มหาลัยต่างประเทศ
ต้องบอกเลยนะคะว่าหนังรักแห่งปีที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปดูกันเยอะๆ ต้องขอแนะนำเรื่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าทันกระแสมากๆ มีการพูดถึงเรื่องพรบชีวิตคู่ด้วยนะคะ ชายรักชายที่อยากแต่งงาน อยากมีลูกต้องไปดูเลยนะคะ ขอต้อนรับพี่นกสินใจคุณอาร์ตอัษฎาและคุณนัทศักดาธรค่ะ
สวัสดีครับพี่นกครับพี่อาร์ตสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ
ฮัลโหล
เดี๋ยววันนี้เรามีเก้าอี้พิเศษให้พี่นกด้วยนะครับเป็นเก้าอี้ม้าครับพี่ ให้เลือกสองตัวล้อเล่นนะครับพี่วันนี้
แจ็ค
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
แจ็คผอมมากอ่ะ
ขอบคุณมาก
ผอมลงเยอะมาก
แจ็คเป็นอหิวาค่ะ เป็นอหิวา
ไม่ได้เป็นโรคอะไรพี่
ไม่เป็นโรคเหรอ
แต่ผมตื่นเต้นมากพี่ อันนี้ขอบอกกับทีมงานผมกลัวพี่นกมากจริงๆ
ใช่เมื่อกี้ก็มา
ไม่รู้อะ
เขากลัวพี่นก
กลัวแบบ
และที่กัน
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เมื่อกี้เขาบอกแล้วเฮ้ยพี่เจอพี่นกพี่ตื่นเต้นกันไหมกลัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
กลัวจริงพี่
แจ็คมาเร็วมานั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะ
ในละครเขา
ดุเหรอ
ดุครับหนูกลัว
ในหนังก็ดุ
เรื่องนี้ก็ดุเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ดุค่ะ
เอา
อยากรู้
เรื่องเอาทั้งเรื่องเอาเรื่องเหรอ character
เอาเรื่องก่อนนะ
เอา
เนื้อเรื่องก่อนดีกว่า
เนื้อเรื่อง
โอเคเนื้อเรื่องก่อนนะตกลง
อันนี้เรื่องให้ต้นเรื่องเขา
คือเนื้อเรื่องก็จะเป็นเราสองคนนะครับเป็นคู่รักกันในเรื่องแล้วก็คือเหมือนอยู่กินมาด้วยกันสักพักจนว่าตัดสินใจอยากจะมีลูกอะไรเงี้ยแต่คือผู้ชายก็ท้องไม่ได้ ก็เลยไปรับเด็กกำพร้ามาเลี้ยงแล้วคือพอเด็กเขาโตขึ้นเขาต้องเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ยครับเขาก็จะไปเจอครอบครัวอื่นที่คือมีพ่อมีแม่อะไรเงี้ยแต่เขามีพ่อกับพ่ออะไรเงี้ยเขาเลยเริ่มสงสัยว่ามันคืออะไรมีคำถามมีอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ใช่ก็เริ่มโดนเพื่อนล้อเจอปัญหาในโรงเรียนอะไรแบบนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่สองคนจะต้องมาแบบ
ครับ
ผิดใจกันแบบมันมีความคิดเรื่องปัญหาที่แตกต่างกันอะไรแบบนี้ครับ
แล้วเราก็เข้าไปทำให้เขายุ่งยากใจเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
แล้วพี่นกคือ
เป็นผอ.ที่ดูแลเรื่อง สิทธิเด็กอะไรเงี้ยค่ะก็พอเขาเริ่มมีปัญหาเงี้ยเราก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าเด็กถูก เป็นลูกบุญธรรมใช่ไหมคะก็ต้องเข้ามาแบบเหมือนไกล่เกลี่ยหรือมาช่วยให้แก้ไขปัญหาไงแต่จริงๆแล้วมันทำให้ คนสองคนเนี่ยเขารู้สึกลำบากใจมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับแต่เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมีเนื้อหาบางตอนนะครับที่ติดเรท20 บวกเลยใช่ไหมพี่
เมื่อกี้เห็น
จริงๆมันเหมือนจะ
จูบปากเลย
มันเหมือนจะแรงแต่จริงๆมันไม่แรงเลยครับจริง
โอ้ยมีเรียกหูแล้วโอ้ย
หายใจร่วมกัน
มีจริงๆเรื่องนี้คือ 15 บวกครับเรทคือ 15 บวก
อยากให้พี่นัทมาไซคอหรือจังเลยอะดู
เอามาละ
แต่คอยังไม่มีตอนที่อ้วนอยู่
แต่จริงๆที่เยอะสุดๆก็คืออย่างที่เราเห็นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือเยอะที่สุด
ต้องไปดู ไปดูเอง
ต้องไปดูเอง
ต้องไปดูจริงๆแล้ว
ต้องแอบมีมากกว่านี้แน่เลย
มีแน่นอนมีเตียง
คือเราไม่ได้เน้นนะคะเราไม่ได้เน้นเรื่องนี้
ไม่เน้นเลิฟซีน
อันนี้แค่ผ่าน
แค่มีให้ดูเฉย
แล้วตอนถ่ายทำอะคะเขินกันไหมอะ
ก็ไม่
ไม่เขินเต็มที่เลยครับ
เต็มที่
โอ้ยเราดู
เล่นจริงเล่นจริง
ไม่เล่นแล้วแบบ
ไม่มี stand-in
แข็งแข็งเก่งๆไม่มีครับ
มันก็แข็งแข็ง
ที่พูดที่เว้นจังหวะดีๆเลยนะ
แข็งเนี่ยชอบคิดอะไรอย่างเงี้ยคุณอ้นเลย
ที่ฉันยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะแล้วก็หลาย take ไหมคะ หรือว่าทีเดียวฟุบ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 ผ่านไปเร็ว
จริงๆมันหลาย take ด้วยเทคนิคครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ฮะ
เพราะหนังมันต้องรับหลายด้าน
ไม่จริงๆเขาบอกว่าพยายามจะเล่นให้น้อยที่สุด จะได้ไม่เปลืองตัวนี่นะพูดเหมือนแบบเลิฟซีนผู้หญิงผู้ชายเลย
แต่จริงๆแล้วอยากบอกว่าเรื่องนี้มันอาจจะต่างจากหนังเพศที่ 3 หลาย ๆ เรื่องที่เราเคยเห็นมาในบ้านเราตรงที่จริงๆมันไม่ได้เน้นเรื่องพวกนี้เลยครับเน้นไปในประเด็นของเรื่องความรักหรือว่าปัญหาในครอบครัว
จ้ะ
ค่ะ
ความรู้สึกของครอบครัวมากกว่า
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้เป็นเพศที่ 3 ไปดูเขาจะเข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ
ก็จะได้เข้าใจมากขึ้นด้วยใช่ไหม
มันอย่างที่บอกอะค่ะ คือความรักกับครอบครัวเนี่ยมันเป็นสากล มันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง เพศใดเพศหนึ่ง
ครับ
มันมีทั้งครอบครัวที่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์อยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนน่าจะได้ดูมาก
แต่ดูน่าจะมีน้ำตาเนาะ
มีเมื่อวานหลายคน
เมื่อวานเป็นไงรอบ
รอบเพส
กาล่าเป็นไงครับ
หลายคนร้องไห้เลยครับ แล้วก็จริงๆ ผมชอบคอมเมนต์หนึ่งมาก มีคนเขาบอกว่าเขาดูไปแล้วเขาออกมาเขาบอกเขาลืมไปเลยว่ามันเป็นหนังรักชายชาย คือเขารู้สึกว่ามันเป็นหนังครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าอันนี้คือประเด็นสำคัญคือการที่ให้คนเข้าไปดูหนังแล้วไม่ตัดสินใครจากแค่ภายนอกอะแล้วมองคนทุกคนเป็นเหมือนคนเท่าเทียมกันที่มีความรักมีความห่วงใยในครอบครัวเหมือนกัน
ใช่
คือหนังเรื่องนี้เหมือนเป็นตัวแทนจะได้คือเวลาคนเข้าไปดูจะได้เข้าใจ จะได้เข้าใจ
คือเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนั้นอยู่ที่ผู้ชมมากกว่า คือ
ใช่ครับ
ไม่รู้นกสมมตินกนั่งดูอยู่เนี่ยนกก็จะรู้สึกว่าเออถ้าเป็นเราล่ะ ถ้าเราเจอสภาวะแบบนี้เออถ้าเราเป็นคนนี้ล่ะเออเราจะตัดสินยังไง เราจะทำยังไงอะไรเงี้ยนกรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่คนดูจะได้ เพราะฉะนั้นแบบว่าเราจะไม่บอกว่าเฮ้ยโอ้โหหนังนี้ได้คำตอบอะไรหรือว่าคุณจะต้องทำอะไรอะค่ะคือเข้าไปหาคำตอบเองแล้วคุณเป็นคนตัดสินเอาเอง
มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบใครๆก็เจอได้เป็นแบบหญิงหญิงชายชายหญิง
ใช่ครับ
หญิงชายคือเหตุผลที่รับเรื่องนี้เพราะว่าพอเห็นทรีทเมนต์แล้วก็ผู้กำกับเราทีมงานเขาได้เล่าเรื่องให้ฟังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสากล
ครับ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก การเข้าใจแล้วก็ไม่ได้แบบตัดสินด้วยเปลือก คือเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน
แต่พี่อาร์ตห่างหายจากวงการภาพยนตร์ไปกี่ปีนะ
21 ปี
21 ปี
ในเมืองไทยครับ
ในเมืองไทย
พี่21 ปี แต่พี่นัทเนี่ยเล่นเรื่องนี้
เรื่องแรก
เลยใช่ไหม
เรื่องแรกเลยครับใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมพี่
ตื่นเต้นมากครับ แต่ว่าคืออย่างที่พี่อาร์ตบอกอะพอเขาส่งบทคร่าวๆมาให้ดู เราก็รู้สึกว่า อุ้ยบทมันน่าเล่นน่ะมันน่าเล่นมากเลยมันมีแบบมันมีมิติตัวละครมันมีมิติแล้วมันเป็นประเด็นที่อย่างที่บอกมันยังไม่มีหนังเรื่องไหนนำเสนอมาก่อนอะไรเงี้ยครับในบ้านเรา
ค่ะ แล้วอาร์ตห่างหายไปนานกับหนัง
จากภาพยนตร์ใช่จากหนัง ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีที่มีผลงานดีๆกลับมาให้กับคนไทยได้ดูกันครับ
เอ๊ะภาพยนตร์ล่าสุดที่พี่อาร์ตเล่นไว้เรื่องอะไรนะคะ
น่าจะเป็น คือสติน่าจะเรื่องสติแตกสุดขั้วโลกกับของพี่พจน์
โอ้นี่ไงมีขึ้นด้วยมีขึ้นด้วย
เราวัยรุ่น
แล้วคุณธัญญาล่ะครับคุณธัญญากี่ปีแล้ว
อะไรคะภาพยนตร์เหรอเมื่อกี้ลองเปิดดูนะลอง search ดูเล่นๆ18 ปี
18 ปี
ใกล้
ใกล้พี่อาร์ตเลย
ของผมนี่ล่าสุดเดือนที่แล้วบุปผาลิกาโตะ
ใคร
ใครถามใช่ไหมจะเล่น
ไปเล่นเป็นตัวไปเล่นเป็นตัวไหนไปเล่นเป็นใคร
ไปเล่นโอ้โหไปถ่ายที่ญี่ปุ่นเลยบุปผาลิกาโตะ คนในโรงบ่นบอกว่าโอ๊ยแอร์เย็นเหลือเกินคนดู2 คน
แจ็คพี่จะคุยกับพี่นกกับพี่อาร์ตกับน้องนัท
ขอโทษขอโทษ
แจ็คเข้ามาเรื่องตัวเอง
ไม่แต่คนเขาเชียร์พี่อาร์ตกับพี่นัทมากเลยนะฮะว่าอยากให้เป็นจิ้นกัน
คู่
คู่จิ้น
พี่ลองจูบให้ดูได้ไหมครับวันนี้
เดี๋ยวรายการติดเลนนะคะ
ไปถึงให้พี่อาร์ตกับน้องนัทเนี่ยจูบแจ็ค
ไม่ใช่
แจ็คเลย
นี่แหละครับนี่มากกว่าที่เห็นในหนังอีก
โอเคเปล่า
แจ็คเปลี่ยนเลย
แจ็คมันเป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นได้ในสังคมเราบ้านเรา
จริงเหรอโอ้แป๊บเดียว
แจ็คเดินไปกอดนัทได้เห็นปะล่ะ
กอดพี่นัทได้เหรอ
ได้
ขอไซส์หน่อยได้ไหมครับ
โอ้
ต้องคอแขก
ทิ้งเลย
ทิ้งงานเลยทิ้งงาน
เลยอ่ะโอ้แซ่บมาก
แจ็คติดใจใช่ไหม
อ่ะพี่อ้นจะลอง
ฮะ พี่เกรงใจ
เกรงใจ
เดี๋ยวถามพี่นกดีกว่าเรื่องหลานน้องเรใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะกับหลาน
2 ขวบแล้วค่ะ
โอ้กำลังน่ารักเลย
แต่ผู้ช้านะยังแบบคำๆอะไรอย่างเงี้ย
เรียกแต่ขวบเนาะ
น้องเลน้องเล
ปกติเห็นเด็กคนหนึ่งก็คุยกันแล้ว
แล้วหลงหลานเลยไหมคะพี่นก
ก็นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย สนุกดีเพราะว่าคือลูกโตหมดแล้วไงแบบน้องกันนี่แบบว่า27แล้วอ่ะแบบหลานมาแบบว่ามาให้เรารู้สึกว่าเรายังแข็งแรงได้เล่นได้เลี้ยงก็ได้เนี่ยล่าสุดก็แบบไปทะเลกันมาอะไรอย่างเงี้ย
โตแล้ว
สนุกดีสนุกดี
แล้วกับน้องที่เล่นในเรื่องอะคะที่เล่นเป็น
น้อง
ฮิม
น้องฮีมเป็นยังไงบ้างคะ
ขวบ
น่ารักมากเลยสนมาก
คือถ้าใครเห็นรูปมีแต่คนบอกอุ้ยน้องหล่อจังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาทำงานได้ไหมคะคือ
ทำงานได้
เพราะว่ามีคนเขาบอกว่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเนี่ยต้องไม่แตะเลย
มีส่วนเขาเพราะจริงๆเขายังเล็กมาก5 ขวบเองนะคะก็5 ขวบเองแล้วก็จะมีหลายอันที่แบบว่า อะไรนะครับ มันแง้มมูกแบบเล่นๆอยู่
มีน้ำมูก
มีน้ำมูกขอทิชชู่หน่อย
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่รู้ว่าอยู่ในฉากใช่ไหม
มีซีนหนึ่งผมต้องนอนปลอบลูกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ซ้อมกันอยู่แล้วก็มาคือมีประโยคว่าเออนอนก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอจะ action จริงก็คือแบบ เฮ้ยฮิมฮิม
หลับไปแล้ว
ยกกองเลยครับวันนั้นใช่ยกทั้งซีนเลย
ทำงานกับเด็ก
มันถึงเวลานอนของเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่เขาบอกว่าหนังเรื่อง Fighter เนี่ยก็คือ
Father
เป็นนักสู้เลย
เขียนวันหลังแปลไทยผมหน่อยวันหลังเขาบอกว่ามันเป็นหนังสั้นมาก่อนใช่ไหมฮะก่อนที่จะเป็นหนังใหญ่ใช่ไหม
ไม่นะครับ
ไม่อันนี้
คือผู้กำกับแต่งขึ้นมาเลย
ใช่
ครับเขาเป็นเขียนบท
ไม่ใช่นะครับคุณแอร์
ค่ะ
เขาก็ช่างซักนะคะ
ที่ว่าบอกเป็นหนังสั้นมาก่อน
เขาแต่งขึ้นมาเพื่อการนี้นะคะ
ใช่แล้วครับผม
ต้องไปติดตามดูนะคะ Father
เริ่มฉาย 26
ใช่ครับ
วันศุกร์นี้ครับฝากด้วยครับ
ค่ะ ให้อาร์ตฝากเป็นภาษาอังกฤษหน่อยดีกว่าเรามีชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาติ
หลายท่านเลย
น้องคนนี้ด้วย Harvard
พูดได้ทั้งคู่ค่ะ
Go ahead.
So our movie Fathers is coming out this Friday, so please go watch it and support us. We have veteran actress, everyone loves her, Pinok Sinjai. And it's the first time that I'm working with Nat Saktatorn.
ขอบคุณสำหรับ accent
ค่ะนัดล่ะคะนัดล่ะคะ
ผมฝากเป็นเพลงแล้วกันครับ เพราะว่าร้องเพลงประกอบด้วยชื่อเพลงความหมายที่หายไปนะครับฝากด้วยครับผม
ขอสักท่อนได้ไหมอะ
นิดนึง
ได้ครับ คิดถึงทุกๆสิ่ง คิดถึงทุกๆอย่างความรักที่เลยผ่านความหมายที่หายไปอะไรอย่างเงี้ย
แจ็คขอบคุณ
เสียงอารมณ์
ขอบคุณแขกเป็นภาษาอังกฤษด้วย
Thank you everybody
คุณนาย
วันนี้
วันนี้ไม่ใช่ tonight อยู่
เดี๋ยวให้พี่นกฝากหน่อยดีกว่า
ค่ะก็ 26 พฤษภานี้นะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Father นะคะ ก็เป็นภาพยนตร์ที่พูดถึงความรักความสัมพันธ์ของครอบครัวนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสดูได้มีโอกาสไปคิด แล้วก็ทำความรู้สึกกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ไปหาคำตอบในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
ใช่ แล้ววันนี้มีเสื้อมาแจกด้วยเสื้อที่พี่นกใส่อยู่นะคะ วันนี้เรามีมาแจก 10 รางวัล แต่จะแจกยังไงให้เข้าไปติดตามใน Facebook TMK Live นะคะ
ใช่แล้วครับผม วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้ง 3 คนมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ รออะไรครับ กดเลยครับ กดเลยครับ กดเลยครับ
ตกใจ
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe
โอ้ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดสิครับ